เนื่องจากว่าการว่างงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องว่างระหว่างการย้ายงานหรือว่าลาออกมาเพื่อหางานเนี่ยค่าใช้จ่ายประจำวันยังไงก็คงเกิดขึ้นก็เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งที่รั้งคนจำนวนมากไม่ให้ลาออกแม้ว่าอยากจะลาออกมากก็ตามหลายคนบอกว่าใจอ่ะไปละนะฮะแต่ว่ากายยังต้องอยู่อยากลาออกแทบตายแต่ทำไม่ได้แม้ว่าจะต้องทำงานท่ามกลางภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับเงินเดือนที่ไม่ได้เพิ่มตามค่าครองชีพนะฮะทีนี้เรามาพูดกันบ้างว่าแล้วเราจะอยู่ต่อยังไงดีก็เราก็มีคำแนะนำแล้วกันนะฮะจาก Harvard Business Review นะครับซึ่งก็เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า
Mission to the Moon. Continue with your mission.
มุ่งสู่ความสำเร็จของปีนี้ไปกับ Life by Design คอร์สที่จะพาคุณไปพิชิตเป้าหมายและวางแผนชีวิตที่สมดุลไปกับผมรวิศ หาญอุตสาหะพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเฉพาะวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เนื้อหาหลักของเราในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเนื้อหาที่ทีมงานผมส่งมาให้นะครับคือทีมงานผมเนี่ยเขาก็จะส่งบทความอะไรที่เขาเขียนลงเพจเนี่ยมาให้บ้างนะครับพอเห็นเนื้อหาเนี้ยถึงกับต้องแซวเลยว่าเอ๊ะนี่เขียนมานี่เป็นความในใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชื่อตอนว่าลาที่ดีคือลาออกนะครับนี่เป็นเนื้อหาที่น้องๆส่งมานะครับก็แซวๆกันเล่นไปนะครับขำๆนะฮะแต่ว่าจริงๆไม่รู้ว่าเวลาแซวเนี่ยอาจจะขำครึ่งนึงเรื่องจริงครึ่งนึงหรือเปล่าเพราะว่าประโยคนี้ไอ้คำว่าลาที่ลาที่ดีคือลาออกเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยผมคิดว่า เรามองคือตอนนี้ถอดถอดความเป็น คนอยู่ในออฟฟิศเดียวกันก่อนนะเรามองจากบุคคลที่สามเข้าไปเนี่ยนะฮะคือทุกคนเนี่ยมันก็มีความเจ็บปวดของของของการทำงานในมุมใดมุมหนึ่งนะจะว่าเจ็บปวดก็อาจจะจะเป็นคำที่รุนแรงมาหน่อยคือมันมีมันก็ไม่ได้สุขกายสบายใจสักเท่าไหร่หรอกนะในเอาโอเคบางงานก็อาจจะเป็นงานที่ทำแล้วสบายใจแต่ว่ามันก็จะมี งานเยอะนะฮะบนโลกใบนี้ที่มันไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ยหลายคนแม้ว่าเฮ้ยจะเหนื่อยจะเบิร์นเอาท์นะจะหลายๆอย่างเนี่ยนะครับใจล้ามาก แต่ว่าการลาออกเนี่ยบางทีในหลายสถานการณ์เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำได้แบบนึกอยากจะทำก็ทำแล้วจริงๆก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะคือมันก็ควรจะต้องทบทวนพอสมควรนะครับแต่ในสำหรับบางคนบางช่วงเนี่ยอย่าพูดถึงลาออกเลยแค่ลางานยังยากนะครับเพราะว่างานมันเยอะจริงๆนะฮะหนึ่งในสาเหตุสำคัญในช่วงนี้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของปัญหาสภาพเศรษฐกิจ นะครับถ้าเราพูดถึงเอาเมืองไทยนะฮะเมืองไทยเนี่ยลักษณะของปัญหาเศรษฐกิจของเราตอนนี้คือมันมีความซึมคืออาจจะแย่บาง sector ดีบาง sector แต่รวมๆมันก็ประมาณหนึ่งแต่มันซึมอ่ะเนี่ยทุกคนค่อนข้างจะเห็นด้วยมันมีความแบบเหมือนเหมือนแรงแรงมันเอื่อยเหลือเกินนะสำหรับประเทศไทย สำหรับประเทศอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นยุโรปยุโรปก็จะมีปัญหาเฉพาะตัวมากๆอังกฤษเอยเยอรมันเอยเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีปัญหาเฉพาะตัวอเมริกาก็มีปัญหาอีกแบบหนึ่งนะครับจีนก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นคนละปัญหาแต่เป็นปัญหาในเชิงของเศรษฐกิจปากท้องนี่แหละนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้คนทำงานก็ต้องตัดสินใจเยอะนะว่าเอ้ยแม้อยากจะลาออกอาจจะด้วยหลายหลายสาเหตุแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบมันจะทำได้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่อันนี้ไม่ได้อยู่ที่น้องเขียนมานะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าชีวิตหนึ่งเรามีโอกาสทำสักครั้งหนึ่งผมว่าดีนะครับเขา ฝรั่งเขาเรียกแกปเยียเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นแกปเยียของคนทำงานไม่ใช่ตอนเรียนนะครับก็คือว่าหนึ่งปีอ่ะไม่ต้องทำงานคืออาจจะออกมาเรียนอะไรก็ได้หรือว่าเดินทางก็ได้อะไรแบบนี้หนึ่งปีปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมว่ามันจะช่วยให้เราเห็นชีวิตชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วบางทีมันช่วยเราเห็นว่าสิ่งที่มันสำคัญสำหรับชีวิตเราจริงๆเนี่ยคืออะไรนะครับอย่างไรก็ดีเอาล่ะในสภาวะตึงเครียดแบบนี้นะฮะในสภาวะตึงเครียดแบบนี้เนี่ยงานประจำตอนนี้กลับมาเป็นโอเอซิสกลางทะเลทรายแล้วบางช่วงที่แบบเหมือนเศรษฐกิจมันบูมมากๆคนทำงานที่สองที่สามเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วรายได้ดีเนี่ยงานประจำคนก็อาจจะไม่ได้นึกถึงมากเท่าไหร่มันก็จะมีโมเมนต์นั้นเหมือนกันนะแต่ช่วงนี้ช่วงนี้เราจะสังเกตได้ว่าเอ้ยคนเนี่ยจะรู้สึกค่อนข้างที่จะแบบเอออยากจะกอดงานประจำไว้เพราะว่าโอเคนะครับเปรียบเทียบกับรายได้ที่อย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะสู้ไม่ได้นะครับบางคนไปขายของออนไลน์ได้เงินเยอะกว่าเยอะนะครับบางคนไป ทำยูทูบเบอร์อะไรได้เงินเยอะกว่าแต่ว่ามันไปไปมาๆเนาะมันไม่ได้แบบสม่ำเสมอนะฮะแต่ว่างานประจำเนี่ยมันก็จะมีความเป็นหลักประกันความไม่แน่นอนนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ยังมี รายได้ส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราผ่านทุกๆเดือนไปได้นะครับถ้าเราย้อนกลับไปดู วิกฤตเศรษฐกิจครั้งล่าสุดนะฮะในปี สองพันแปด เนี่ยนะครับก็ช่วงนั้นเนี่ยนะฮะมันมีตัวเลขที่เขา track เนาะว่ามีตำแหน่งงานว่างและอัตราการลาออกเนี่ยต่ำที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเลยนะอัตราการลาออกเนี่ยต่ำที่สุดตั้งแต่เขาเก็บสถิติมาเลยนะฮะในปีนั้นนะครับแสดงให้เห็นว่าสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมการลาออกของคนอย่างมีนัยสำคัญผมคิดว่าประโยคนี้ คือหัวใจของเรื่องวันนี้ด้วยก็คือสภาวะเศรษฐกิจเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมการลาออกนะครับทีนี้ ยุคมันก็เปลี่ยนไปนะครับเราผ่านมาสิบห้าปีแล้วจากปี สองพันแปด เราผ่านโควิดมาโควิดเนี่ยนะครับมันไปเปลี่ยนวิธีคิดของทั้งองค์กรด้วยและพฤติกรรมของคนทำงานด้วยนะครับแม้ว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยก็ปัญหาค่าครองชีพนะปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายพุ่งสูงขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าอัตราความต้องการลาออกกลับไม่ลดต่ำลงอย่างที่เคยเป็นมา อ่านะฮะนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันนะครับทำไมคนตอนนี้เงินยิ่งเฟ้อ คือค่าครองชีพยิ่งสูงแต่คนทำงานอยากลาออก นะครับ PricewaterhouseCoopers เนี่ยเขาได้ไปสำรวจในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะไปถามพนักงานประจำทั่วโลกประมาณ ห้าหมื่นสามพัน คนนะครับโอ้เยอะมากเลยนะเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่มากนะฮะพบว่าคนทำงานกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะก็คือหนึ่งในสี่ประมาณนี้เนาะมีความตั้งใจที่จะลาออกจากงานภายในหนึ่งปีนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อเทียบกับปีก่อนปีก่อนเนี่ยที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยสาเหตุหลักเลยเนี่ยอันดับหนึ่งคือทำงานหนักเกินไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รู้สึกว่ารายได้ไม่พออีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนอกจากนี้เนี่ยพิษเศรษฐกิจเรื่องของค่าครองชีพเนี่ยนะครับยังส่งผลให้ผู้คนมีเงินออมน้อยลงหรือว่าแทบไม่มีเลยนะครับ จนเป็นแรงผลักดันให้คนรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างคือต้อง ต้องทำอะไรสักอย่างกับงานนะครับคือหลายคนก็นึกถึงว่าเฮ้ยโอเคแหละมีงานประจำมันก็ดีอย่างที่บอกเมื่อกี้มันเป็นรายได้มันแต่ว่ามันไม่พอแล้วอ่ะมันไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพปัจจุบันเพราะฉะนั้นเฮ้ยมันต้องไปหาอย่างอื่นทำไหมนะครับอาจจะเป็นองค์กรอื่นหรืออาจจะเป็นงานประเภทอื่นไปเลยก็ได้นะฮะที่เขารู้สึกว่าได้ผลตอบแทนสมน้ำสมเนื้อกว่านะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ความต้องการลาออกสูงขึ้นสวนกับสภาวะ เศรษฐกิจเนี่ยก็คือว่าตำแหน่งงานว่างที่แม้จะลดลงนะครับแต่ก็ยังคงมีมากกว่าช่วงก่อนการเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับโดยอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีตำแหน่งภาคเอกชนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ ห้าแสน ตำแหน่งเทียบกับก่อนช่วงโควิดนะครับเรียกว่าเป็นการเพิ่มขึ้นของของงานเนี่ยเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดไอ้เทรนด์นี้เกิดขึ้นมาการลาออกเพื่อมองหาโอกาสที่ดีกว่าจึงกลายเป็นเทรนด์ของคนทำงานที่ก่อให้เกิดความกังวลว่าจะไปทำให้เกิดสถานการณ์คล้ายๆกับ The Great Resignation อีกรอบนึงก็แบบนะฮะเพราะว่าการเกิดเกิดการลาออกเยอะๆของคนในองค์กรเนี่ยมันมันก็ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมมีปัญหาได้อีกรูปแบบนึง นะครับทีนี้หลายคนบอกว่า ใจอะไปละนะฮะแต่ว่ากายยังต้องอยู่อยากลาออกแทบตายแต่ทำไม่ได้นะแม้ว่าวิกฤตค่าครองชีพจะสร้างความเคลื่อนไหวกับคนทำงานบางกลุ่มนะครับที่ต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อด้วยเงินเดือนที่แบบไม่พอใช้นะฮะแต่ว่าได้ความมั่นคงหรือว่าจะยกเอ่อยกย้ายงานนะครับ แต่ทว่าจะมีคนทำงานกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยเนื่องจากตลาดแรงงานเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยที่มีพลวัตมากกว่าที่คิดนะฮะมากกว่าที่เรานึกถึงแค่มันเป็นเพียงแค่ความต้องการของตลาดและเราเอาไปทำงานให้เนี่ยมันมีพลวัตมากกว่านั้นนะฮะคนทำงานบางกลุ่มจึงมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถตัดสินใจลาออกได้แม้ว่าจะต้องทำงานท่ามกลางภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับเงินเดือนที่ไม่ได้เพิ่มตามค่าครองชีพนะฮะโดยข้อสังเกตที่เห็นได้ชัดเจนมีสองประการข้อที่หนึ่งคือข้อจำกัดด้านตลาดแรงงานนะครับเพราะว่าการหางานแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงนึกอยากจะออกก็หางานที่เราอยากได้เลยนะครับแต่ต้องคำนึงถึงองค์ประกอบหลายอย่างอย่างแรกเลยคือมันมีงานว่างเปล่านะครับแม้ว่าตลาดแรงงานโดยรวมจะมีงานว่างอยู่เสมอแต่ไม่ใช่ว่าตำแหน่งนั้นเราจะทำได้นอกจากจะพิจารณาว่างานมีว่างแล้วหรือเปล่าเนี่ยความสามารถในการเข้าถึงตำแหน่งงานว่างนั้นก็เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งกล่าวคือคนบางกลุ่มอาจจะไม่เข้าถึงข้อกำหนดเช่นข้อกำหนดด้านเทคโนโลยีนะฮะหรือบางคนอาจจะไม่เข้าถึงแม้แต่กระทั่งแพลตฟอร์มการหางานนะครับทำนองนี้เป็นต้นเมื่อหนทางการเข้าถึงตำแหน่งว่างลดลงก็เปรียบเสมือนถูกปิดกั้นการมองเห็นนะคนทำงานกลุ่มดังกล่าวก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เลยว่าตนเองมีทางเลือกในการโยกย้ายเนื่องจากไม่รู้ฮะว่ามีตำแหน่งงานว่างอยู่โอกาสในการยกระดับทางอาชีพก็จะมีน้อยลงการพาคนที่ต้องการมาเจอกับงานที่ต้องการ นั้นก็ยากว่ายากแล้วนะครับอีกข้อจำกัดหนึ่งนะครับคือความเหมาะสมระหว่างคนทำงานกับเนื้องานนั้นๆเพราะทั้งองค์กรและคนทำงานย่อมมีความคาดหวังที่แตกต่างกันออกไปกล่าวคือองค์กรที่เปิดตำแหน่งที่ต้องการด้วยค่าเสนอค่าตอบแทนก็คาดหวังทักษะและประสบการณ์ที่เหมาะสมนะครับแต่ว่าไม่ใช่ผู้สมัครทุกคนที่จะตรงกับความคาดหวังนั้นนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นการจำกัดการเข้าถึงโอกาสงานประเภทหนึ่ง อันที่สองคือข้อจำกัดด้านการเงินการลาออกหรือโยกย้ายงานในอุดมคติคือการลาออกหลังจากที่ได้งานใหม่แล้วอันนี้คือดีที่สุดเนื่องจากว่าการว่างงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องว่างระหว่างการย้ายงานหรือว่าลาออกมาเพื่อหางานเนี่ยค่าใช้จ่ายประจำวันยังไงก็คงเกิดขึ้นตลอดนะครับสภาวะแบบนี้นะฮะที่มันไม่เอื้อต่อการออมเงินคนทำงานกลุ่มหนึ่งจึงจำเป็นต้องกู้เงินมาเพื่อจับจ่ายในชีวิตประจำวันและเป็นต้นทุนในการดำเนินชีวิตขณะหางานใหม่นะครับก็เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งที่รั้งคนจำนวนมากไม่ให้ลาออกแม้ว่าอยากจะลาออกมากก็ตามเพราะด้วยเรื่องนี้แหละนะครับข้อจำกัดเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะทำให้การลาออกเป็นเรื่องยากแล้วเนี่ยนะครับยังมีส่วนทำให้การอยู่ต่อในองค์กรนั้นๆเป็นเรื่องยากด้วยเช่นกันเพราะนอกจากจะกังวลว่าการหางานใหม่เป็นเรื่องยากแล้วยังต้องกังวลว่าการบ่นหรือการเรียกร้องค่าตอบแทนและเนื้องานที่เหมาะสมก็ยังเป็นเรื่องที่ยากอีกด้วยนะครับทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นต่อไปคือการผูกขาดทางอำนาจในตลาดแรงงานนะครับตลาดแรงงานก็เป็นตลาดเหมือนกับตลาดอื่นๆในทางเศรษฐศาสตร์นะครับก็จะมี demand supply มีอะไรอย่างเงี้ยกฎของตลาดที่ที่ทำงานอยู่นะครับก็เหมือนกับ คนทำงานเป็นผู้ซื้อคนจ้างงานเป็นผู้ขายนะครับยิ่งผู้ซื้อมีความสามารถในการเลือกซื้อมากเท่าไหร่อำนาจของผู้ซื้อก็จะมากขึ้นเท่านั้นผู้ขายก็ต้องแข่งขันกันเพื่อดึงดูดผู้ซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างข้อได้เปรียบให้กับผู้บริโภคกลับกันนะครับหากผู้ซื้อมีความสามารถในการเข้าถึงและเลือกสินค้าน้อยผู้ขายก็มีอำนาจมากขึ้นในการกำหนดราคาและเงื่อนไขอื่นๆนะครับที่อาจจะไม่เป็นธรรมหรือเอาเปรียบกับผู้บริโภคได้เช่นตลาดผูกขาดนะครับการตั้งราคาสินค้าที่ที่สูงจนเกินไปอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดสภาวะของการกดขี่และความเหลื่อมล้ำได้ขึ้นนั่นเองซึ่งสภาวะนี้ก็เกิดขึ้นในตลาดแรงงานเช่นกันนะครับถ้าเราพูดถึงตลาดแรงงานในอุดมคติก่อนนะครับคือการที่คนทำงานสามารถโยกย้ายไปตามองค์กรต่างๆได้อย่างราบรื่นตามความสามารถและคุณค่าหรือ value ที่ตัวเองสร้างให้กับองค์กรนั้นถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆองค์กรต่างๆก็จะเร่งพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรข้อเสนอสิทธิพิเศษต่างๆเพื่อที่จะดึงคนที่เหมาะสมและได้คุณภาพมากที่สุดมาทำงานกับตัวเองทว่าข้อจำกัดต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดด้านตลาดแรงงานด้านการเงินหรือข้อจำกัดอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็จะมาเป็นคล้ายกับว่าเป็นเหมือนกับโซ่ตรวนนะรั้งคนทำงานเอาไว้ไม่ให้โยกย้ายไปในที่ที่ยังมีโอกาสมากกว่าส่งผลให้ผู้จ้างงานมีอำนาจในการกำหนดขอบเขตงานและค่าตอบแทนมากกว่านั่นเองเราจะเห็นว่าในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับเรื่องของอำนาจของลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยไม่เหมือนกันประเทศไทยยกตัวอย่างนะฮะเราไม่ค่อยมีสหภาพแรงงานผมเข้าใจว่ามี หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากการต่อรองในลักษณะของกลุ่มก็จะน้อยกว่าเทียบกับประเทศอย่างยุโรปซึ่งมีสหภาพแรงงานที่เข้มแข็งมากเป็นต้นนะครับแล้วมันจะมีตลาดที่บิดเบี้ยวหนักขึ้นไปอีกนะครับเช่นตลาดที่ผูกขาดมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าตลาดผูกขาดมากๆลองนึกภาพที่ทุกอย่างผูกขาดหมดเนี่ยนะฮะผู้จ้างบางกลุ่มก็จะได้ประโยชน์จากข้อจำกัดคือคนทำงานเนี่ย เขาไม่มีทางเลือกเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็จำเป็นจะต้องทำงานเกินหน้าที่เกินตำแหน่งหรือว่ารับผลตอบแทนที่น้อยกว่าที่ควรจะได้เมื่อเทียบกับความสามารถของเขาเป็นต้นนะครับอันนี้คือ คือลักษณะของการผูกขาดในตลาดแรงงานแม้คนทำงานจะต้องพบกับชะตากรรมที่ไม่เป็นธรรมมากแค่ไหนก็บางทีก็เรียกร้องอะไรไม่ได้เพราะอย่างที่บอกถ้ามันผูกขาดมันเรียกร้องอะไรไม่ได้นะฮะ แล้วก็บางทีก็ต้องยอมรับเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรมกับตัวเองลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเกิดในประเทศเดียวกันเนี่ยในแต่ละอุตสาหกรรมก็ไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับกับว่าอุตสาหกรรมนั้นเปิดเสรีขนาดไหนนะครับทีนี้เรามาพูดกันบ้างว่าเอ๊ะถ้าอยากลาออกแต่ทำไม่ได้แล้วเราจะอยู่ต่อยังไงดีนะครับคำแนะนำแล้วกันนะฮะจาก Harvard Business Review นะครับซึ่งก็เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า when you are stuck in your job นะฮะ you can't quit จะทำยังไงดีครับข้อที่หนึ่งนะฮะคือปรับมุมมองต่องานที่ทำนะครับหลายครั้งเนี่ยเราเลือกเส้นทางชีวิตณขณะนี้ยังไม่ได้นะครับแทนที่จะมองว่างานคือสิ่งที่เราทำแล้วแบบฉันทรมานเหลือเกินอะไรแบบนี้นะฮะเราลองปรับมุมมองใหม่ว่าเราจะสามารถมอบคุณค่านั้นให้กับโลกใบนี้ได้ยังไงบ้างนะครับทำยังไงให้มีงานนั้นมีความสุขมากขึ้น ผมเคยจำได้ว่าผมเคยได้อ่าน ตัวอย่างหนึ่งมานะครับ เขา คือเขาทำร้านอาหารนะเสร็จแล้วเขาก็ไม่สนุกเลยเขาก็เลยลองท้าทายตัวเองเปลี่ยนมุมมองว่าจะทำยังไงให้ คนลูกค้าเนี่ยชมว่าอาหารของเขาเนี่ยอร่อยมากวันหนึ่งห้าคนสมมตินะนี่ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้อร่อยมากเลยนะไม่ใช่อร่อยเฉยๆอร่อยมากชนิดที่แบบ โอ้โหแบบต้องตบโต๊ะให้เลยอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เปลี่ยนมุมมองต่องานที่เขาทำใหม่ตรงนี้ก็เป็นเชฟนะเขาก็เหมือนกับสนุกมากขึ้นกับงานเดิม มันมีงานศึกษาถึงอิทธิพลของมุมมองต่อความก้าวหน้าในอาชีพการงานด้วยนะว่าคนสองคนสามารถทำงานเดียวกันได้แต่สิ่งที่ทำให้สองคนแตกต่างกันคือมุมมองของพวกเขาที่มีต่องานนั่นเองดังนั้นการปรับมุมมองเพื่อลบเลือนความคิดแง่ลบก็จะช่วยให้เราเดินไปข้างหน้าได้แบบผมคิดว่ามันมีความสุขมากขึ้นด้วยตัวเองข้อที่สองคือกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับบางทีการที่เราติดอยู่ในกองงานมหาศาลเนี่ยนะฮะแล้วมันไม่จบสักทีเนี่ยนะฮะมันทำให้เกิดความเครียดแล้วคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเครียดจากอะไรรู้แต่ว่างานมันเยอะแต่ว่าอะไรเป็นตัวต้นเหตุจริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับเราก็ไม่มีความสุขกับงานที่ทำถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆบางทีลองเบรกสักครู่นึงแล้วทบทวนว่าในบรรดางานที่ทำอยู่เนี่ยอะไรกันแน่คือสาเหตุของงานหรือหรือสาเหตุต้นเหตุที่ทำให้เราไม่มีความสุขจริงๆบางทีมันอาจจะไม่ใช่งานก็ได้นะมันอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อ่ะก็ได้นะครับการแตกรายละเอียดองค์ประกอบที่ส่งผลกระทบกับตัวเราจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเราจะต้องรับมือกับต้นเหตุของการมีความสุขหรือไม่มีความสุขได้ยังไงบ้างนะฮะเราจะได้จัดการกับเรื่องนั้นได้ตรงประเด็นมากขึ้นคือเวลาเราบ่นว่าฉันเบื่องานเนี่ยมันเป็นคำพูดที่กว้างมาก นะครับ มันเหมือนกับบอกว่าปวดหัวเราไม่รู้ว่ามันปวดหัวจากอะไรมันก็ไม่หายมันก็ต้องไปหาสาเหตุถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นลักษณะก็ทำนองนั้นนะครับอันที่สามคือออกแบบชีวิตการทำงานใหม่หลังจากปรับมุมมองและทบทวนตัวเองแล้วเนี่ยกระบวนการสุดท้ายคือการออกแบบกิจวัตรการทำงานใหม่นะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะ เพียงคุณถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีรูทีนของการออกกำลังกายแล้วเพียงคุณใส่เรื่องนี้เข้ามานะ ผมรับประกันเลยว่าแค่นี้เรื่องเดียวเนี่ยชีวิตคุณจะในงานนะจะสดใสขึ้นเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างที่เข้ามาหาเราได้แต่เราสามารถควบคุม กิจวัตรของเราได้เนาะอันนี้เราสามารถทำได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งอ่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถช่วยได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านนะฮะที่ ทำงานอยู่นะครับอาจจะเครียดอาจจะเหนื่อยแต่ว่าบางทีชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่มันไม่ใช่ทุกคนจะมีทางเลือกที่จะทำทุกอย่างที่ตัวเองอยากทำได้บางทีเราต้องทำให้ดีที่สุดกับสิ่งที่เรามีในวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.